ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับผมมาคำถามของคุณกิติก่อนนะครับเรียนสอบถามเข้ามานะฮะส่งรายละเอียดที่อยู่อะไรมาให้เรียบร้อยเลยแต่ผมขออนุญาตไม่อ่านออกอากาศนะ กับผมนายกิติจุดจุดจุดขอเรียนปรึกษาเรื่องเช่าซื้อรถครับสัญญา60งวดผ่อนมาแล้ว30งวด ค้างอยู่2งวดตอนนี้อาจส่งต่อไปไม่ได้จะส่งคืนรถให้บริษัทหรือมีทางอื่นที่ทำได้ดีกว่าโดยที่จะไม่ได้เรียกเก็บเงินอีกในภายหลังหรือไม่ขอบคุณล่วงหน้าครับผมอ่ะก็ส่งเอกสารแจ้งค้างมาให้2งวดพอดีเลยอ่ะเชิญพี่สุชาติฮะมีวิธีการไหนดีอ่ะ
ครับ ครับ คือ กรณีค้าง2งวดติดต่อกันนะฮะ
ครับ
ถ้าขาดอีกงวดหนึ่งเนี่ยเขาก็คงทำหนังสือบอกเลิกแหละ
อ่าครับ
ทางที่ดีก็
ฮะ
อย่าให้เขาถึงก็บอกเลิก นะครับ
อืมครับ
อาจจะโอนไปสักงวดหนึ่งหรือโอนไป2งวดเพื่อไม่ให้เขาบอกเลิก
ฮะ
นะครับอย่าเพิ่งให้เขาบอกเลิก
อืม ครับ
ประการที่2นะฮะก็คือ กรณีเช่าซื้อรถเนี่ย
อืม
ถ้าไปไม่ไหว
ครับ
ก็ต้องบอกเลิกสัญญาเช่าซื้อ
ฮะ
คืนรถนะแต่ในปัจจุบันเนี่ย
คือเราใช่ไหมเป็นคนบอกเลิกฮะ
ใช่ครับเราเป็น
อ๋อ
ผู้จะซื้อไอ้ผู้เช่าซื้อเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็บอกเลิก
อืม
แล้วก็คืนรถแต่ปัจจุบันก็เริ่มทำยากขึ้นเพราะว่าไฟแนนซ์เองก็พยายามมีระบบป้องกัน
ครับ <laughs> เขา
เขาเรียก save ตัวเอง
เออ
นะครับ
เคยมีนะเขาไม่รับคืน
เมีย เขาไม่รับคืนนะนั่นแหละคือประเด็นว่า
เออ อาๆ อา
ไปบอกเขาโทรไปบอกเขาแล้วเขาไม่รับคืนจะคืนยังไงอะไรประเด็นตรงนี้นะครับ
อืมๆ ครับ อืม
อันนี้เริ่มมีปัญหา
อา
นะครับอีกประการหนึ่งก็คือ ขายสัญญา
อืมอืม
โอนสัญญาแต่การโอนสัญญาต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือต้องไปทำที่บริษัทเท่านั้น
ไอ้ที่เขาเรียกว่าขายแล้วโอนลอยไว้อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่ง
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่สมควรเลยครับถ้ากรณีเนี่ยเราบอกว่าเพื่อนฝูงบอกเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปส่งต่อแล้วกัน
อะฮะ อืม อืม อาๆไอ้ที่ส่งต่อแล้วก็เซ็นสัญญากันไว้นะ
พอ ครับ อันนี้พอถึงเวลาแล้วเนี่ยฮะ
ครับ
ถึงเวลาแล้วเขาไม่ส่งต่อ
อืม
ผู้ที่รับชอบผิดชอบในสัญญาก็คือตัวเราคือคู่สัญญากับ
อ๋อครับ
ผู้ให้เช่าซื้อ นะผู้ให้เช่าซื้อเขาไม่ได้มาสนใจหรอกว่าคุณจะไปตกลงกับใครอะไรยังไงนะครับคือเขาเป็นคู่กรณีกับเรา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปเปลี่ยนสัญญา
อืม
นะฮะไปเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อ
ครับ
อันนี้เปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อก็จะมีประเด็นอีกฮะว่าบางทีตัวรถเนี่ย
อา
ราคาอาจจะต่ำตอนนี้มีปัญหาหนักคือราคาที่ติดค้างกับไฟแนนซ์มันต่ำกว่าท้องตลาดอีกแล้ว
อืมครับๆ
นี่คือปัญหานะครับก็คือมันอย่างกรณี รถบางคันราคา ในตลาดในเต็นท์ขายกันประมาณสัก 600,000 แต่ติดหนี้ไฟแนนซ์อยู่ 700,000 อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีใคร
ครับ อืม
เข้าไปต่อสัญญาให้
อ๋อครับอืม
นะฮะ ต้องบางทีก็ต้องอธิบายกันว่าถ้าคุณต่อสัญญาไอ้สัญญาตรงนี้นะครับราคานี้หมายถึงว่าเขา คิดดอกเบี้ย
อืม
ไปแล้ว
อืม
อันนี้อาจจะมีราคาพูดถึงว่าอาจจะราคารถกับราคาที่เช่าซื้อเมื่อคิดจากดอกเบี้ย ที่เขาคิดล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันหรือเท่ากันไอ้อย่างนี้ยกรถให้ฟรีๆเลยยังได้
ครับ อืม
นะครับยกรถให้เขาไปผ่อนแต่อย่างที่บอกครับต้องไปเปลี่ยนสัญญา
ครับ
นะครับถ้าไม่เปลี่ยนสัญญาเนี่ยครับมีปัญหาเยอะเลยครับตัวนี้
อา ครับ
คือโอนให้กันแล้วไม่เปลี่ยนสัญญาตัวนี้ปัญหาเยอะมาก
อืม
ก็คือเอารถไปใช้เลย4 เดือน5 เดือน6 เดือนปั๊บเชิดหนีเลย
อืม
บางคนหนักกว่านั้นนะฮะเอาไปจำนำก็มี
ครับ อืม
เอาไปขายก็มีอะไรก็แล้วแต่แต่เราคนที่รับผิดชอบคือผู้ที่เช่าซื้อคือคู่สัญญา
ครับ
นะครับต้องระวังให้มากครับ
อ๋อ ครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการคืนรถนะคือคืนแบบไม่ต้องติดค้างอะไรเขาอ่ะจะปลอดภัยในเรื่องของการ
ครับ
โดนฟ้องร้องแต่จริงๆแล้วคืนแล้วจบเนี่ยตามที่อันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะฟังเพราะท่านไปอ่านตามโลกโซเชียลเนี่ยคืนรถไปไม่ต้องชำระต่อคืนรถไปไม่ต้องชำระต่อเนี่ยจริงเท็จยังไง <laughs> ไอ้ทำไม่ต้องชำระต่อเนี่ยมันต้องถึงขั้นไหนอะพี่สุชาติเชิญนะ
คือข้อเท็จจริงมันต่างกัน
ครับอืม
การคืนรถที่ว่าไม่ต้องชำระต่อเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีหลายประเด็น
อ่า
1คืนรถโดยที่ยังไม่บอกเลิกสัญญา
อ่า
2การคืนรถเนี่ยมูลค่ารถเนี่ย
อืม
อาจจะมากกว่าราคาท้องตลาด
ครับ
อันนี้นะครับก็ยังจะพอที่จะคืนรถแล้วไปสู้ประเด็นกันทั้งข้อกฎหมายแล้วอาจจะยังมีโอกาสที่จะ
อืม
ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนต่าง
อา
นะครับส่วนในการคืนรถประเภทที่ว่าเขาบอกเลิกสัญญาแล้วนะครับแล้วก็เอารถไปคืนไอ้อย่างนี้ต้องรับผิดชอบ ยังต้องรับผิดชอบในเรื่องของค่าขาดประโยชน์อะไรต่างๆอยู่นะครับ
อืม อา ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคืนไปแล้วมันต้องมีส่วนต่างเรียกมาอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
อืมแล้วเรา
เพราะฉะนั้นเราดูในโซเชียล
ครับอาๆ <chuckles> ก็จะทำสั้น
ดูปั๊บ นะครับเขาเขียนสั้นๆ
ๆอะฮะอา
แต่เราไม่รู้ละ
ครับ
ความหมายคืออะไรมันแยกได้หลายประเด็น
อืมๆ ครับ
เหมือนฎีกานะครับฎีกาเขาเขียนมาสั้นๆแต่เราต้องไปดูรายละเอียดในเนื้อฎีกาอีกทีว่ามันเป็นอย่างไร
อา อา ถูกต้องครับ
นะครับ
มีส่วนต่างเดี๋ยวเขาก็ฟ้องนะการที่จะต่อการที่จะไม่ชำระเนี่ยมันต้องต่อสู้นะถ้าเขาฟ้อง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ศาลพิพากษานะครับคือเราไปให้การสู้แล้วศาลพิพากษาว่าคุณไม่ต้องชำระอันนี้ถึงจะไม่ชำระนะแต่การที่เอารถไปคืนเขามีส่วนต่างมาแล้วคุณเขาฟ้องคุณก็ไม่ได้ไปศาล
ครับ
อย่างเงี้ยท่านต้องชำระนะฮะเพราะว่าศาลต้องพิพากษาให้ชำระอยู่แล้วนะฮะถ้าท่านไม่ต่อสู้ ฝากไว้ด้วยนะเพราะว่าไปอ่านบนโลกโซเชียลกันหลายรายแล้วก็เขาฟ้องมาไม่ไปศาลฮะอยู่นิ่งๆพอสุดท้ายคือเราโดนยึดทรัพย์นะครับอ่ะฝากไว้